นี่ป้าฉันถามไม่ได้ยินหรือไง
นี่แก ไปคุยกับป้าเขาอย่างนี้ได้ไงอ่ะ ป้าหนูขอโทษนะคะ
เฮ้ยจะไปขอโทษทำไม เจ้าของที่อยู่ไหนอะรีบบอกฉันมานะฉันจะได้รีบคุยธุระแล้วก็กลับกลับสักทีเสียเวลา
เขาไม่อยู่หรอกเขาไปในเมืองนู่น
แล้วเมื่อไหร่เขาถึงจะกลับมา
ไม่รู้
นี่เป็นขี้ข้าภาษาอะไรเนี่ยเจ้านายไม่อยู่นี่ตอบอะไรไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้เฝ้า
เฮ้ยนี่แกเถียงฉันเหรอ
แก จะไปพูดกับป้าเขาอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยป้าหนูขอโทษนะคะ พรุ่งนี้หนูขออนุญาตมาใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ
โอ๊ยแก แก แกพาฉันมาที่ไหนเนี่ยป่าก็ป่าทางก็ลำบาก
ใจเย็นๆหน่อยแก
มันจะมีคนอยู่หรือเปล่ามาตอนเนี้ย
นั่นไงตรงนู้นนายมีคนอยู่อ่ะ
ไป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 ดูดิ ลึกขนาดนี้ นี่ป้า ฉันมาหาเจ้าของที่อ่ะเขาอยู่ไหม นี่ป้าฉันถามไม่ได้ยินหรือไง
นี่แก ไปคุยกับป้าเขาอย่างนี้ได้ไงอ่ะ ป้าหนูขอโทษนะคะ
เฮ้ยจะไปขอโทษทำไม ดูก็รู้แล้วว่าเป็นคนสวนที่นี่อ่ะเจ้าของที่อยู่ไหนอ่ะรีบบอกฉันมานะฉันจะได้รีบคุยธุระแล้วก็กลับกลับสักทีเสียเวลา
เขาไม่อยู่หรอกเขาไปในเมืองนู่น
แล้วเมื่อไหร่เขาถึงจะกลับมา
ไม่รู้
นี่เป็นขี้ข้าภาษาอะไรเนี่ยเจ้านายไม่อยู่นี่ตอบอะไรไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้เฝ้า
เฮ้ยนี่แกเถียงฉันเหรอ
แก จะไปพูดกับป้าเขาอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยป้าหนูขอโทษนะคะ พรุ่งนี้หนูขออนุญาตมาใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ
ถ้าพรุ่งนี้มาก็ไปหาเขาที่บ้านนู่น
ค่ะเดี๋ยวหนูมาใหม่
ก็ดูสิ ก็ดูสิ โอ้ย แก อืม แก บ้านหลังใหญ่โตมากเลยอะแก แล้วฉันได้ข่าวว่าเจ้าของบ้านหลังเนี้ยเขามีลูกชายยังโสดด้วยนะ
โสดแล้วไงแกคิดจะทำอะไรเนี่ย
ฉันก็คิดจะฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกสะใภ้บ้านนี้สิแก
คิดอะไรบ้าๆเนี่ยแกไปไปไปทำงานเพอเจอใหญ่แล้ว สวัสดีค่ะมีใครอยู่ไหมคะ มีใครอยู่ไหมคะ
สวัสดีครับ มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าครับ
สวัสดีค่ะ คุณคือ
ผมแม็กครับ เป็นลูกเจ้าของบ้านหลังเนี้ยครับ มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าครับ
คือพอดีฉันมาติดต่อซื้อที่แถวนี้นะคะ
ซื้อที่เหรอครับ
ใช่ค่ะ เออคุณแม็กพอมีเวลาจะคุยธุระกันตอนนี้ไหมคะ หรือว่าตอนเย็น เออนัดกินข้าวคุยธุระกันก็ได้นะคะ
คุยตอนนี้ก็ได้ครับ ยังไงเดี๋ยวเชิญพวกคุณสองคนเข้าด้านในก่อนดีกว่านะครับ
ได้ค่ะ
ไปครับ
คือว่าที่อะค่ะที่จะมาปรับปรุงห้องจะเป็นตรงนี้แต่ว่าตรงนู้นด้วยนะคะ แล้วก็ตรง
ครับ เดี๋ยวเชิญคุณสองคนนั่งตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมไปหยิบน้ำมาให้
ได้เลยค่ะขอบคุณนะคะ
ครับผม เชิญครับ
แกนี่มันน่าเกลียดจริงๆ
น่าเกลียดอะไรของแก
ก็แกเพิ่งรู้จักเขาแล้วก็ไปเกาะแกะเขาอ่ะ
โอ้ยแกนี่มันคิดอะไรสั้นๆ ฉันน่ะคิดไปไกลกว่านั้นเยอะเลยแก
คิดอะไรของแก
แกลองคิดดูนะ ลูกชายคนเดียวของที่นี่ เจ้าของที่มีที่ไม่รู้ต้องกี่ร้อยไร่ เงินทองไม่รู้ต้องเท่าไหร่ แล้วคุณแม็กของฉันน่ะ ก็เป็นเจ้าของทุกอย่างสุดท้ายแล้วอ่ะ ฉันก็ต้องมาใช้ชีวิตบนกองเงินกองทองที่นี่อยู่อย่างสุขสบายแน่นอน
แกนี่มัน ฉันละเหนื่อยใจจริงๆเลย
ตรงนี้ฉันจะปลูกเรือนหอนะ แล้วตรงนี้ฉันก็จะทำเป็นสนามกอล์ฟ
นี่ครับน้ำ
โอ๊ย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ โครงการที่คุณเสนอมาเนี่ยก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ยังไงเดี๋ยวผมขอคุยกับคุณแม่ก่อนนะครับ ว่าจะยอมแบ่งที่ขายกับพวกคุณไหมอะ
ยินดีค่ะ หวังว่าโครงการนี้จะเป็นประโยชน์กับชาวบ้านนะคะ
ครับผม
ค่ะ เอ่อคุณแม็กคะคุณแม็กพอจะมีเวลาไหมคะเราไปทำความรู้จักกันเพิ่มเติมมากกว่านี้ดีไหมคะ
เย็นนี้ผมมีธุระแล้วครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ ส่วนเรื่องโครงการเนี่ยยังไงผมก็ต้องขอบคุณแทนชาวบ้านด้วยนะครับ ที่เห็นแก่ชาวบ้านขนาดเนี้ย ยังไงผมขอคุยกับคุณแม่ก่อนแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
งั้นวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ครับผม
ขอตัวกลับก่อนค่ะอันนี้นามบัตร
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
ส่วนอันนี้นำบัตรของน้ำตาลนะคะนี่ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะแล้วเจอกันนะคะ
ครับผม
แหม วันนี้อัปเกรดมาอยู่บ้านหลังใหญ่เลยนะ นี่ฉันมาหาคุณแม็กน่ะเขาอยู่ไหม นี่แก ไม่เป็นไร ฉันจะไม่โกรธนะวันเนี้ยเพราะอีกหน่อยอ่ะพอฉันเข้ามาเป็นสะใภ้บ้านหลังนี้เมื่อไหร่อ่ะ ฉันจะไล่แกออกเป็นคนแรกเลย แม็กแม็กคะ แม็กอยู่ไหมคะ
ครับ อยู่นี่ครับ อ้าว คุณน้ำตาล มาได้ยังไงครับเนี่ย
ก็ตั้งใจมาหาคุณแม็กเนี่ยแหละค่ะ
ตั้งใจมาหาผม
ใช่ค่ะ
เรามีนัดกันเหรอครับ
คือพอดีน้ำตาลมีเรื่องจะให้คุณแม็กช่วยหน่อยอะค่ะพอดีวันเนี้ยเป็นวันหยุดของน้ำตาลนะคะอยากจะให้คุณแม็กพาไปเที่ยวหน่อยอะค่ะ
อ๋อ เออ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ คือวันนี้ผมนัดคุณแม่ไว้แล้วครับ ว่าจะพาท่านไปทำบุญที่วัดสักหน่อยอะครับ
อ๋อ พอดีเลยค่ะพอดีน้ำตาลก็อยากจะไปทำบุญที่วัดเหมือนกันพาน้ำตาลไปด้วยเลยนะคะพอดีเลย
คุณพ่อคะ
ดีเลยครับ ได้สิ ผมจะได้ฝากคุณน้ำตาลเนี่ยดูแลลูกสาวผมด้วย
เออ เออ อ๋อ นึกขึ้นมาได้พอดีเลยค่ะตอนบ่ายน้ำตาลจะต้องพาตูนไปโรงพยาบาลไปหาหมอนะคะ โอ้ยเสียดายจังเลย จะให้ยังไงน้ำตาลขอตัวก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวโอกาสหน้าเราเจอกันใหม่นะคะ
แหม เสียดายจังเลยนะครับ คิดว่าคุณน้ำตาลเนี่ย จะได้ทำความรู้จักกับแม่ผมและก็ลูกสาวผมเพิ่มอีกสักหน่อย
ค่ะเสียดายมากเลยเอาไว้โอกาสหน้านะคะ
ได้ครับ
ค่ะ มีลูกแล้วเหรอเนี่ยอี แม่
เชิญครับ เดี๋ยวเข้าไปคุยกันในบ้านดีกว่านะครับ
ค่ะไปค่ะ เฮ้ยอากาศดีจังเลยนะคะ
เดี๋ยวคุณสองคนนั่งรอตรงนี้ก่อนนะครับ
ค่ะ
คุณพ่อค่ะ คุณย่าให้มาตามค่ะ
ได้สิจ๊ะ งั้นเดี๋ยวผมขอตัวสักครู่นะครับ ไปหาคุณแม่ก่อน
ได้ค่ะอย่าไปนานนะ
ครับ
นี่ป้าสองคนมาทำอะไรกันเหรอคะ
เด็กบ้าแกเรียกใครว่าป้ายะ
นี่แกจะไปดุเด็กทำไม โทษนะคะ หนูชื่ออะไรนะคะลูก
หนูชื่อกีวี่ค่ะ
กี่ขวบแล้วเนี่ย
จะเก้าขวบแล้วค่ะ
อ่ะมาพอดีเลยแขกมาบ้านอ่ะไปเอาน้ำมาเสิร์ฟหน่อยสิ
คุณย่า
ฮะคุณย่า
ใช่ ฉันเป็นย่าของกีวี
ใช่ครับ นี่คุณแม่ของผมเอง
คุณแม่ของคุณ แล้วทำไมถึงไปทำงานในสวนแบบนั้นล่ะคะ
ท่านก็ทำมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับ เป็นเจ้าของสวนทำสวนเองก็ไม่เห็นแปลกอะไรนี่ครับ
ก็ไม่รู้นี่นา
ใช่ หนูไม่รู้หรอก แต่หนูก็ไม่ควรจะดูถูกคนอื่นว่าทำไร่ทำสวนนะ
หนูขอโทษนะคะป้า
หนูขอโทษทำไม หนูไม่ได้ทำอะไรผิด หนูไม่ได้ดูถูกใคร หนูน่ารัก หนูรู้จักกาลเทศะ ไม่เหมือนใครบางคน
หนูขอบคุณนะคะ หวังว่าคุณป้าคงไม่โกรธหนูสองคน จนยกเลิกโครงการที่คุยกันไว้นะคะ
ไม่หรอกจ้ะ ป้าแยกแยะออกว่าเรื่องอะไรควรโกรธ เรื่องอะไรไม่ควรโกรธ
ใช่ครับ คุณแม่ผมเขารู้ครับ ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำ
ขอบคุณค่ะ
เรื่องโครงการป้าฟังจากแม็กมาหมดละ ป้าคิดว่ามันน่าจะสร้างประโยชน์ให้ชาวบ้านได้มากอยู่ ป้าเห็นด้วยจ้ะ
จริงเหรอคะคุณแม่ เห็นด้วยเหรอคะขอบคุณมากเลยนะคะ
ไม่สนิทอย่าเรียกแม่ดีกว่าจ้ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ เรื่องโครงการฉันมีข้อแม้อย่างหนึ่งจ้ะ
ข้อแม้อะไรคะ
เรื่องโครงการฉันขอให้หนูตูนเป็นคนดูแล ฉันถึงจะยอมแบ่งขายที่ให้
อ้าวทำไมทำแบบนั้นล่ะคะ
คนเห็นแก่ตัวอย่างเธอ ฉันคงไม่ฝากชีวิตชาวบ้านไว้ในมือเธอหรอกนะ
นี่ป้าว่าฉันเหรอคะ
แล้วแต่จะคิด
เดี๋ยวน้ำตาลยังคุยธุระกับป้าไม่เสร็จเลย จะไปไหนอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้า เดี๋ยวป้าให้แม็กไปส่งก็ได้จ้ะ
ขอบคุณมากค่ะ
แล้วเรื่องข้อเสนอของป้า หนูจะว่ายังไงจ๊ะ
คงต้องเสนอบริษัทก่อนค่ะ
ตามสบายเลยจ้ะ ป้าฝากด้วยนะ
ได้ค่ะป้า